สวัสดีค่ะ 5 เป้าหมาย พลิกชีวิตสุขภาพดีขึ้นในปี 2021 การตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อใคร เพราะการมีสุขภาพที่ดีจะทำให้เราสามารถที่จะทำงาน หรือประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง จะทำให้เรามีพลัง ในการทำงานเป็นทวีคูณยิ่งขึ้นไปนะคะ มาดูเป้าหมายในการรักษาสุขภาพให้ดีขึ้นในปี 2021 กันนะคะ ข้อ 1 ลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักที่จะให้สำเร็จนะคะ ก็คือการลดปริมาณในการกินให้น้อยลง และขยับร่างกายให้มากขึ้น การทำอย่างสม่ำเสมอติดต่อกันนะคะ จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมายได้ค่ะ ข้อ 2 ออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ ควรที่จะดูลักษณะรูปร่างของเรา หรือความเหมาะสมนะคะ ว่าเราควรจะออกกำลังกายแบบไหน และไม่ควรออกกำลังกายหักโหมจนเกินไปนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ควรทำให้สนุกเพื่อที่จิตใจจะได้ผ่อนคลาย อาจจะทำคนเดียวหรือออกไปสังสรรค์พบปะกับเพื่อนฝูงได้นะคะ ก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คนไปด้วยค่ะ ข้อ 3 ลดหวาน ตัดน้ำตาลออกจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหวานปกติ หวานน้อย หวานมาก สิ่งเหล่านี้นะคะจะมีอยู่ในอาหารเครื่องดื่ม รวมไปถึงผักผลไม้ที่เราทานทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกบริโภคในสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกาย และในปริมาณที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพื่อสุขภาพแบบยั่งยืนต่อไปค่ะ ข้อ 4 ตรวจสุขภาพ วางแผนทำประกัน ตรงส่วนนี้นะคะ การตรวจสุขภาพประจำปี เป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพของเรา อย่าละเลยหรือชะล่าใจนะคะ ว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังเด็ก ยังสามารถยังแข็งแรง ให้ตรวจนะคะ อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะคะ หากเกิดมีเหตุที่เราเจ็บป่วยตั้งแต่เริ่มต้น เราก็จะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะคะ ในส่วนของการทำประกันสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นส่วนช่วยให้เราไม่มีความ ลำบากหรือมีความทุกข์ยาก ในเวลาที่ฉุกเฉินนะคะ ส่วนของประกันนี่ก็จะช่วยเรา แล้วก็ประคับประคอง ให้เรามีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการทำประกันจึงมีความสำคัญมากเลยนะคะ ข้อ 5 ดื่มน้ำให้มากขึ้น เพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำในร่างกายจากการเสียเหงื่อนะคะ น้ำมีประโยชน์ช่วยบำรุงผิว ช่วย ระบบการย่อยอาหารดีขึ้น ช่วยให้อัตราการเต้นหัวใจเป็นปกติ ควบคุมความดันโลหิต ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย และที่สำคัญนะคะ สามารถหล่อลื่นข้อต่อได้เป็นอย่างดีค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ 5 เป้าหมายที่กล่าวมาข้างต้นคงจะไม่ยากลำบากจนเกินไปใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยให้สุขภาพกายสุขภาพใจ และชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์และพบแพทย์ .com ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ